อ้วน
ปากมึงว่าอ้วน
อุ้ย แม่
อืม
แล้วข้าวเมื่อคืนเธอสั่งทำไมอ่ะ
ง่วงนอนไม่หลับเลย
ทำไมไม่ให้พ่อ
ง่วงก็หลับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสามนะคะ วันนี้ป้าก็จะมาวางแนวทางสองตัวบนเป็นชุดที่สองให้เนาะสามตัวบนสองตัวบนนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางนั้นก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวตัวเลขทุกตัวเลขป้าวันเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ซึ่งป้าเองก็ไม่ได้บังคับให้น้องๆซื้อเนาะ น้องๆชอบก็จัดไปค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ที่หนึ่งเดือนสาม หกเจ็ดรัฐบาล ทำไมไม่อยู่ข้างบน มาเท่าอัดคลิปอยู่
มันเดินเล่นเลย
เออ ไปเดินเล่นข้างนอก
ตากแดด
ไปย่อย วันนี้ยายทองกลับแล้ว เท่าทองกลับแล้ว พรุ่งนี้ไม่มีใครอุ้มแล้ว มะรืนแม่มี่ก็ไปทำงานแล้ว เหลือแต่ทวดคนเดียวดูแกน่ะ เดี๋ยวนะคะ น้องๆใจเย็นๆนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวป้าวันทำอ่าหลักหน่วยก่อน เอ่อหลักสิบป้าวันเลขวิ่งนะคะ ก็ได้อยู่ที่เจ็ดห้าหนึ่งนะคะ
นะ
น้องๆชอบตัวไหนก็จัดไปค่ะ
เมื่อวานลาวเธอเด่นอะไร เมื่อวานลาวเธอเด่นอะไร
ถ้ามันเข้าชุดที่หม่าม้าทำนี่หรอกเรา
เข้าอะไร
ชุดหน้าช่องไม่เข้า
เธอให้พี่บ่าวอะไร
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
มันถูกเบอร์ มันโง่พี่หวานตัวไหนลูกชาวเก่งไหนโอนเบี้ยมาให้พันหนึ่งอ่ะเบี้ยหมดไม่มีใช้แล้วนี่หว่ามันโอนไทยพาณิชย์แสดงว่ามันมีตังค์
อืม นี่อะมั้งมันถูกชุดนี้อะไร ชุดที่ว่า
แต่เก้าอะไรเมื่อคืนเนี่ย
ชุดที่ว่าหม่าม้าทำไว้ซื้อเอง
ไม่แล้วเมื่อคืนหมอมาให้มันอะไร ที่มันถามหมอมา
มันถูกมาเลด้วยไหมอ่ะ อันนี้มันจะเป็นชุดที่เราทำซื้อเองไง
ลาวมันให้อะไรเมื่อคืน
ไม่รู้อ่ะ
มันถูกเออ
มันหม่าม้าไม่ได้ให้ที่หน้าช่องนะ อันนี้มันเป็นชุดที่เราซื้อกันเองเมื่อวานวันที่เท่าไหร่
ลูกโกมันพันมันโอนมาให้หมื่นหนึ่งแล้วมันบอกว่าอะไรรู้ไหม ผู้ถามว่าถูกเบอร์ หนูดอกไม้บอกไม่ไม่อะไรเองเธอโอนไทยพาณิชย์ด้วยแบบนี้
นี่ไงพี่บ่าวมันถูกอยู่แล้วนี่ เมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
อืม บายบาย จุ๊บจุ๊บหน่อยเอ้ย
อ๋อ นี่ไง ม้าบอกว่าเออเนี่ย ให้หาตัวใส่เอานา อันนี้ชุดเราที่เราทำซื้อกันเองไง ไอชุดลงกลุ่มนั่นอีกชุดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ มันถูกมาเลเปล่าวะเมื่อวานพี่บ่าวอะ เพราะว่ามาเลมันออกอะไรวะ เดี๋ยว เพราะว่าชุดเราทำเองนี่เราจะแยกกันหน้าช่อง เออเนี่ยใส่มาเลทั้งลาวทั้งมาเลมั้งพี่บ่าวมันถูกกับเมื่อวาน ก็บอกมาแล้วว่าอ่าของอ่าลาวชุดเราทำซื้อเองอ่ะมันเด่นเก้ากับศูนย์ใช่ไหมหาใส่อีกตัว แล้วก็บอกพี่บ่าวมันบอกว่าหมอม้าบอกว่าเออแปดนี่มันชนกับชุดลาวนะมาเลไอ้ทั้งลาวทั้งมาเลเนาะมันชนแปดเนาะใส่มันจะเอาแปดมาใส่กับเก้าศูนย์นี่แน่เลย เออ ก็มันถูกกันเลย ถึงหมอม้านะไม่เล่นแล้วเมื่อวานนะขี้เกียจซื้อ ห้า ห้า แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เลขงวดนี้นะประวันดูแล้วนะ เลขซ้ำกันเยอะนะไม่รู้จะมาชุดไหนนี่ อืม เดี๋ยวประวันก็จะใช้เลขตัดเอา ประวันใช้เลขตัดเอาเลขมาตัดก่อน ถ้าน้องๆชอบชุดเต็มสิบสองชุดนี่ก็อ่ะแคปค่ะ ก็จัดไปที่สิบสองชุดนะคะ ถ้าน้องๆชอบเลขน้อยชุดก็ประวันจะเอาเลขดับมาตัดให้ค่ะ อืม นี่ประวันตัดเลขดับให้ อืม ประวันตัดออกหมด ก็จะเหลือเลขอยู่สี่ชุดเนาะ สี่ชุดทีนี้เราก็จะเอา สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม อ้าว แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ อันนี้จะลบออก มาได้ไม่ได้ประวันก็ไม่รู้เนาะ สูตรมาแบบไหนประวันก็ทำให้แบบนั้นค่ะ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เอ่อสำหรับน้องๆที่ขอลาวขอเลขต่างประเทศมาเนี่ยนะคะป้าวันก็ต้องขอแจ้งให้ทราบเนาะซึ่งเลขต่างประเทศเนี่ยป้าวันจะไม่ลงหน้าช่องให้นะคะถ้าน้องๆอยากได้ก็เข้ากลุ่มค่ะซึ่งลาวป้าวันเอ่ยเอ่อนอยเอ่ยหุ้นเอ่ยพวกเนี้ยมาเลเอ่ยมาเลแกนเอ่ยก็เข้าทุกวันค่ะแตกเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เพราะว่าเลขพวกนี้คือป้าวันมีกลุ่มนะคะป้าวันมีกลุ่มป้าวันก็ไม่สามารถที่จะเอามาแบ่งปันให้น้องๆหน้าช่องได้ค่ะ นะคะน้องๆเข้าใจเนาะถ้าป้าวันมาลงหน้าช่องให้ก็หมายถึงกลุ่มป้าวันเนี่ยเขาออกไปเอาหน้าช่องหมดค่ะเขาก็จะไม่มาเสียเงินเอ่อเข้ากลุ่มละนะอืมถ้าอยากได้พวกนอยพวกลาวพวกมาเลพวกไอ้นี่ก็เข้ากลุ่มค่ะเดือนละสองร้อยเองนะ เออ สามตัว บน ชุดเด่นสอง ตัว บน เอาค่ะน้องๆไม่ต้องทักมาถามนะคะว่าเน้นชุดไหนชุดไหนนี่นะคะชุดนี้คือชุดเน้นแล้วค่ะแต่ละสูตรนะคะแต่ละสูตรป้าวันก็จะทำชุดเน้นคัดเด่นตัดเด่นตัดอะไรให้หมดแล้วเนาะน้องๆชอบชุดไหนก็จัดไปค่ะถ้าน้องๆคนไหนที่ชอบเออถ้าซื้อหมดทั้งอ่าชุดเต็มเนี่ยสิบสองชุดเนี่ยมันชัวร์กว่าก็เอาชุดเต็มนะคะแต่ถ้าว่าอ่าน้องๆที่ชอบชุดที่ว่าคัดแล้วตัดให้แล้วก็เอาชุดนี้ค่ะนะคะไม่ต้องทักมาถามนะคะว่าชุดไหนเด่นชุดไหนไม่เด่นนะคะเอาค่ะน้องๆขาแคปค่ะแคปแคปแคป ป้าวันก็ จะไปแล้วเนาะ อ่ะค่ะแคปค่ะชุดเต็มน้องๆก็คงแคปได้แล้วเนาะเห็นอยู่ค่ะนะคะ เมื่อกี้แคปไม่ทันก็คือเห็นอยู่เนาะซึ่งป้าวันก็แค่ทำกากบาทไว้ให้หรอกเนาะ จะเอาชุดเต็มก็จัดไปที่ชุดเต็มค่ะบนคือบนล่างคือล่างค่ะนะคะ แต่ป้าวันก็ไม่รู้เนาะบางทีเลขมันก็อาจจะโดดได้เนาะบางทีป้าวันก็คิดว่าเออ ชุดบนนะมันมาบนมาบนเข้าบนมายาวๆอ่ะพอมาอีกงวดเอามันโดดลงล่างอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตัวเลขมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะน้องๆที่ว่าเออ เป็นสายนี้อยู่แล้วอ่ะนะสายนี้อยู่แล้วก็คงจะรู้แหละนะ เอาค่ะ เลขไม่เข้าไม่ถูกยังไงก็อย่าทักมาด่าป้าวันนะคะ ซึ่งป้าวันเองก็ไม่รู้ค่ะว่าเลขจะออกอะไรเนาะ ก็ อ่าถ้าสูตรทำได้มาแบบไหนป้าวันก็ลงให้แบบนั้นค่ะ ก็แค่เอาเลข อ่าดับมาตัดให้แค่นั้นเอง ถ้าน้องๆไม่ชอบเลขดับจะเอาเต็มชุดก็จัดไปค่ะ ชอบชุดไหนจัดไปค่ะ ซื้อตัวที่เราชอบค่ะ ถูกไม่ถูกก็ช่างแม่มัน เออ กูชอบนะ เออ แค่นี้แหละ ก็ยังไงก็ให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ